ทุกคนที่ป้าแมงให้ทุกคนดูอยู่นี้เป็นขี้เหล็กอ่อนนะคะ ที่เมื่อสอง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วป้าแมงตัดกิ่งเขาลงนะคะ เห็นไหมคะ ดูยอดอ่อนก็ขึ้นเต็มเลยค่ะ ขี้เหล็กนะคะ อยากกินตลอดปีนะคะ เราต้องหมั่นตัด ตัดกิ่งนะคะ แล้วก็เด็ด ไปทำอาหารนะคะ เห็นไหมคะ ดูยอด ยอดอ่อนเห็นไหมคะ นี่ก็เหมือนกัน นี่ขึ้นเต็มเลย ถ้าเราหมั่นขยันเด็ดขยันตัดแต่งกิ่งนะคะ ก็จะมีขี้เหล็ก ให้กินตลอดปีค่ะ เห็นไหมคะ ยอดงามๆ มาเอาไปกินค่ะทุกคน ที่บ้านนาของป้าแมงขี้เหล็ก เยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันค่ะ ป้าแมงมีเยอะมีหลายต้นค่ะ ตรงนี้ป้าแมงก็เพิ่งตัดไปเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ เมื่อสองวันที่แล้วค่ะ ค่ะกำลังตุ่ม ขึ้นแล้ว เห็นไหมคะ <laughs> ยอดขี้เหล็กอ่อนค่ะ มาเก็บเอาไป ต้มไปแกงนะคะทุกคน ขี้เหล็กนาของป้าแมงค่ะ ดูยอดขึ้นเต็มเลย ค่ะ ถ้าหากเราหมั่นเด็ด หมั่นขยันตัดกิ่งตัด เก็บไปทำประกอบอาหารนะคะ ขี้เหล็กก็จะมีให้กินตลอดปีค่ะ อยู่ที่เราขยันเด็ดขยันตัดนะคะ นี้เดี๋ยวป้าแมงทำคลิปเสร็จเดี๋ยวป้าแมงก็จะ เด็ดเอายอดเขาไปต้มแล้วค่ะ ต้มถ้าเรามันมีเยอะนะคะ เราก็สามารถต้มแล้วแล้วก็เอาเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แช่แข็งไว้ ไว้แกงเวลาเราอยากกินนะคะ ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ยอดขี้เหล็ก ถ้ามันเยอะนะคะ เราเก็บไป ต้มไปแกง ถ้ามันเยอะเราก็สามารถ ใส่ตู้เย็นแช่แข็งไว้ก็ได้นะคะ แกง ดู ยอดงามๆค่ะทุกคน ขี้เหล็ก <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มารีวิวนะคะ ว่าถ้าหากเรา เอ่อ อยากมีขี้เหล็กกินตลอด อปีนะคะ เราก็ ทำอย่างนี้เลยนะคะ คือขยัน ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ขยันเด็ดไปประกอบอาหารนะคะ เด็ดบ่อยๆค่ะ แล้วก็ยอดเขาก็จะออกมา อยู่ให้กินอยู่เนืองๆนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ